เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้จะมารีวิว บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็รถที่ราคาไม่แพง โดยเฉพาะคนที่ต้องการได้รถยุโรปเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนมาก คืออย่างนี้ครับ ช่วงนี้นะครับ รถที่เป็นรถมือหนึ่งเนาะ รถยุโรปเนี่ย เนื่องจากว่า demand ความต้องการด้วยเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างน้อย ดังนั้น ค่ายรถหลาย ๆ หลาย ๆ ค่ายนะครับ จึงทำการลดราคารถมือหนึ่งค่อนข้างเยอะทำให้รถมือสองอ่ะราคามันปรับลง ก็อาจจะมีผลเสียต่อคนที่เคยซื้อรถไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ราคารถทำให้มันน่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการซื้อรถมือสองมากนะครับ โดยเฉพาะรถเบนซ์ บี เอ็ม นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นรถแฮชแบ็ก บี เอ็ม ดับเบิลยู Series หนึ่งนะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งแปด i M Sport ปี สองพันสิบหก น่าสนใจอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series หนึ่งนะครับ เป็นรถขับหลังนะครับ เป็นแฮชแบ็กที่สามารถเปิดประตูจากข้างหลังได้ ห้า ประตูนะครับ ที่น่าสนใจคือตัวนี้ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งแปด ไอ นี่ ส่วนใหญ่นะครับ ปี สองพันสิบหก จะเป็นปีแรก ล็อตนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย เทอร์โบนะครับ กับเกียร์ หก สปีด ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นๆ ซึ่งเป็นเครื่องหายาก เพราะหลังจากปี สิบหก ลงไปนะไป สิบเจ็ด เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ Twin Power Turbo แรงม้าจะน้อยลง ตัวนี้ออปชั่นที่เป็น M Sport นะครับ ได้เป็นพวงมาลัย M Sport ทำให้ออปชั่นค่อนข้างเยอะเลย วันนี้นะครับ ราคาจับต้องได้ ราคาเป็นแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับว่ารถรุ่นนี้เป็นไงบ้าง โอเคครับ มาดูสเปคภายนอกของ บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งแปด i M Sport นะครับ อย่างแรกตัวนี้นะครับ เป็น เป็นรถแฮชแบ็กอย่างที่ผมบอกเนาะ ตัวหายากนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งหนึ่งแปด ไอ ตัวสุดท้ายนะครับ จริงๆเป็นตัว minor change แล้วนะครับ ที่ ที่ผมบอกเป็นตัวสุดท้าย เพราะตัวนี้มันเป็นเครื่องเบนซินนะครับ พันหกร้อย ซีซี เป็นเครื่อง สี่ สูบ Twin Power Turbo ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับ เพราะหลังจากปีนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ เป็น สาม สูบเทอร์โบนะครับ ดังนั้นแรงม้ามันจะน้อยลงนะครับ แล้วก็ออปชันตัวนี้จะเยอะสุด เป็น M Sport มาดูออปชันอย่างแรกไฟนะครับ ตัวนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วโครเมียมเหมือนกับลายข้างในรถเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ สภาพดีมาก ที่สองนะครับ แม็ก ตัวนี้เป็นแม็กโรงงาน M Sport นะครับ แม็กขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ยางยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ ดูยางครับ ช่วงล่างเดิมๆ แม็กสวยมาก แล้วก็พอเป็นตัว M นะครับ จะมีเห็นเขียนแบบ M Sport นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในรถกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ตัวนี้จะเปิดฝาเครื่องนะครับ ตัวปีใหม่ๆสิบหกแล้วจะเปิดสองทีนะฮะ คันนี้เป็นตัวเครื่องใหม่อย่างที่ผมบอกนะครับ ฝาสูบจะเป็นฝาสูบทรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบสี่สูบเทอร์โบนะครับ รถเดิมๆนะครับ ดูจาก ข้างในได้เลยนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ สภาพเดิมๆหมดเลย รถมือเดียวนะครับ ทุกอย่างยังไม่เคยถูกแกะนะครับ สภาพสวยมากนะครับ โอเค โดยรวมถือว่าดีมากนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ อย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะครับ ตัวนี้จะเห็นแบตหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ ไฟไฟมันจะเป็นไฟกดตรงนี้ลงมาแล้วแล้วลงมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งต่างจากตัวแรกนะครับ โอเค พอเป็น M Sport เนี่ยดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะครับ วิธีการเปิดแล้วกดตรงนี้นิดนึงนะครับ เปิดขึ้นมาอย่างนี้ได้ ข้างในสะอาดมากนะครับ อุปกรณ์ยังไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวให้ดูรถข้างล่างนะครับ อ่า แบตทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่แบตยังเป็นแบตโรงงานอยู่เลยนะฮะ น็อตเดิมๆขยับนะครับ อันนี้เป็นชิ้นกันชนชิ้น body รถนะครับ ยังไม่เคยถูก ทำสีเลย รถข้างหลังนะครับ สะอาดมากแล้วก็ไม่เคยชนเลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะฮะ ดูจากสีได้เลยนะครับ แล้วก็ ภายในโดยรวมถือว่าสะอาดนะครับ สวยเลย เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าครับ ข้างในเป็นยังไงบ้าง เรามาสตาร์ทรถกันนะครับ กุญแจอยู่นี่นะฮะ วางกุญแจไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น push start นะครับ โอเคครับ ตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งหนึ่งแปด บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งแปด i M Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัว M Sport ชุดจากโรงงานนะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดเจนก็คือเป็นพวงมาลัย M นะครับ พวงมาลัย M เนี่ยผมว่ามันมีตัวช่วยอัตราทดในการเลี้ยวนะครับ แล้วก็จับแล้วนุ่มสบายกว่าเดิมเยอะ ตัวนี้จะเป็น M จากโรงงานเลยนะครับ คาดลาย ตัวนี้จะเป็นตัว Control Limit การขับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดเสียงโหมดต่างๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นโหมดในนี้นะฮะ
วิทยุต่างๆนะครับ คันนี้ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว M Sport นะครับ คิ้วข้างในเนี่ยจะเป็น ภายในเป็นสีดำนะครับ หนังแดงแล้วก็คิ้วจะเป็นคิ้วลาย M แบบนี้นะฮะ คล้ายๆกับลาย Kevlar แต่ผิวสัมผัสผมว่าหรูหราดีนะครับ หรูหรามากเลย เวลาดูอย่างนี้นี่ดูสวยกว่าปกติเยอะนะครับ ตรงนี้จะเป็น Auto Start Stop นะครับ ก็คือเวลาเราหยุดรถเนี่ย มันจะช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ รถจะเครื่องจะดับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบ นะ โอเค ตัวนี้ก็ไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่มล็อกเนาะ อันนี้ปกติ iDrive ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น iDrive ในปี สองพันสิบหก จะเป็น iDrive แบบนี้ ปุ่มจะนี้ยาวๆนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นตรงนี้ จะตรงนี้จะมี หก ปุ่มนะ โอเค ออปชันก็ปกตินะครับ มัลติมีเดีย นะครับ มี ซี ดี external device นะครับ มี ยู เอส บี นะครับ AUX พร้อม นะครับ วิทยุโทรศัพท์ Contact แล้วก็อันนี้ก็ ดูรายละเอียดเกี่ยวกับรถ นะครับ ตัวนี้ ภายในสวยงามมากนะครับ โอเค นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Air Air Auto หมดแล้วนะฮะ ปรับโซนก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เก็บของนะครับ เกียร์เป็นอัตโนเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์ไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะ ตัวนี้ปรับโหมดได้นะครับ จะปรับได้ทั้งหมด มี Eco Pro นะครับ Comfort Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับ แล้วก็มีตัวปิด Traction Control นะครับ ผมว่าสวยตรงคิ้วนี่แหละครับ ดูคิ้วแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ โอเค นะครับ นี่จะเป็นที่ใส่ ยู เอส บี นะฮะ สภาพแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าข้างบนสีดำข้างหลังสีแดงเนี่ยพร้อมใช้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่ารถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ ฝากกดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ
ได้รีวิวสเปคนะครับของรายละเอียดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport นะครับปี สองพันสิบหก คันนี้รถใช้น้อยมากนะครับรถใช้เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลนะครับรถมือเดียวนะครับออกมาประมาณ สอง ล้านนิดๆนะครับวันนี้ซื้อได้ในราคาเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจองให้ไวนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกได้รถปีใหม่ใหม่น้อยมากนะครับรถมือเดียวเลยนะครับโดยเฉพาะตัวท็อป M Sport นะครับวันนี้ใครสนใจเนี่ยโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 นะครับหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก ฝากกดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้สวัสดีครับ